สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ คุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยเรียนเรื่องใหม่แล้วนะ เมื่อวานเราได้ทำหาจำนวนน้อยกว่าและจำนวนมากกว่าใช่ไหมคะ ครูตรวจการบ้านเด็กๆแล้วเด็กๆก็ทำกันได้อยู่นะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรดีอ่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อย ซึ่งเด็กๆเนี่ยเคยเรียนมาแล้วนะ ถ้าใครนับเลขถูก นับเลขตั้งแต่1ถึง20ได้ เด็กก็สามารถที่จะเรียงลำดับจำนวนถูกต้องนะอ่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยจ้า การเรียงลำดับจำนวน นอกจากใช้การนับมาเรียงจำนวนแล้ว เราสามารถใช้การเปรียบเทียบมาเรียงลำดับจำนวนได้ การเรียงลำดับจำนวนสามารถทำได้สองลักษณะดังนี้ 1. การเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามาก โดยใช้การนับ เราจะใช้การนับ 11 ถึง 20 จากน้อยไปหามาก เป็นการเรียงลำดับจำนวนโดยนับเพิ่มขึ้นทีละ 1 จากซ้ายไปขวา เช่น 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ต่อไป ลักษณะที่ 2 การเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อย โดยใช้การนับ 11 ถึง 20 เหมือนกันนะ จากมากไปหาน้อย เป็นการเรียงลำดับจำนวนโดยนับลดลงทีละ 1 จากขวาไปซ้าย มาดู 20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 นะเด็กๆ ถ้าเราเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามาก เราจะเริ่มต้นด้วยเลขที่ 11 ซึ่งมีค่าน้อยกว่า แต่ถ้าเราเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อย เราจะเริ่มนับที่เลข 20 พอเลข 20 มีค่ามากกว่า แล้วเราก็นับลดลงมาทีละ 1 นะคะ พอกันได้ พอทำได้ไหมลูก พอนับได้เนอะอ่ะให้เราลองมาฝึกทำกัน เดี๋ยวครูจะสอน วิธีง่ายๆให้ การเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก เราจะเอาจำนวนที่น้อยที่สุด แล้วก็นับจำนวนที่มากขึ้นตามลำดับนะคะ มาดูซิ ทำกันได้ไหม มา เราเริ่มจากการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากเลยนะ ครูจะให้เลขมา 17 18 แล้วก็ 16 เป็นเลขที่อยู่ในหลักสิบนะ เพราะมีเลข 2 ตัวนะ เราเรียนแล้วเนาะ ตัวขวามือของจำนวนจะเป็นหลักหน่วย ซ้ายมือของจำนวนจะเป็นหลักสิบ ซึ่งหลักสิบเนี่ยก็คือเลข 1ใช่ไหมลูกนะ เลข 1ทุกจำนวนเลย ดังนั้นเนี่ยหลักสิบเราไม่ต้องไปดู เราดูหลักหน่วยดีกว่า หลักหน่วยเลขตัวไหนน้อยที่สุด 7 8 และ 6 หนูว่าเลขตัวไหนน้อยสุดคะ อ้าวใช่ เลข 6 น้อยสุด ดังนั้นเราจะเริ่มเขียนเลขไหนก่อนน้อย ใช่ 16 เราก็ต้องเอา 16 มาก่อน อ้าวพอ 16 ได้แล้วเราจะเหลือ 17 กับ 18 7 กับ 8 เลขไหนมีค่าน้อยกว่ากันลูก อ้าวใช่เลข 7 ดังนั้น 16 แล้วก็ต้องไปเป็น 17 เก่งมากสุดท้ายเลขอะไรที่เหลือก็คือเลข 18 เราก็นำมาใส่ อันนี้คือการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามาก 16 17 และ 18 ต่อไปเป็นการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อย จำนวนที่มากที่สุด ถึงจำนวนที่น้อยลงตามลำดับนะ เมื่อกี้ครูบอกตั้งแต่ต้นแล้วนะ ตอบอ่ะมาดู การเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อย ครูให้เลข 14 16 15 แล้วก็ 17 มา เมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าหลักสิบก็คือเลข 1มันเหมือนกันไม่ต้องไปดูนะ เรามาดูหลักหน่วย หลักหน่วยให้เลข 4 เลข 6 เลข 5 แล้วก็เลข 7อ่ะหนูลองบอกครูซิว่าเลขไหนมีค่ามากที่สุด 4 6 5 และ 7 อ้าวมีคนตอบได้ก็คือเลข 7 นั่นเองที่มีค่ามากที่สุด ดังนั้นเราก็นำเลขนำจำนวน 17 มาใส่ก่อนมาเขียนก่อนนะจำนวน 17 มีค่ามาก ต่อไปเหลือ 14 16 แล้วก็ 15 จำนวนไหนมีค่ามากที่สุด 4 6 แล้วก็ 5 ลูก อ้าวใช่ 16 นั่นเองคือเลข 6 อ้าวต่อไปเหลือ 14 กับ 15 ใช่ไหมมาดู 2 ตัวนี้เลข 4 กับเลข 5 เลขไหนมีจำนวนมากที่สุดลูก เลข 15 ถูกต้องค่ะ สุดท้ายเราเหลือเลขอะไรคะเลข 14 เราก็นำมาเขียนนะนี่คือการเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยได้แก่ 17 16 15 14 ง่ายไหมคะ ง่าย บางคนก็บอกง่าย บางคนก็บอกยากไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราลองมาทำแบบฝึกช่วยคุณครูกุ้งทำกันดีกว่า จะได้เข้าใจกันเยอะๆนะ อันดับแรกเราเรียงจำนวนจากน้อยไปหามากก่อน ครูให้เลข 12 เลข 14 แล้วก็เลข 13 มาหนูช่องนี้เราจะใส่เลขอะไรดีนะ จากน้อยไปหามากหนูสังเกตหลักหน่วยลูกหลักหน่วยก็คือเลข 2 เลข 4 เลข 3 อันไหนน้อยลูก หรือไม่ได้หนูก็นับ 11 12 13 14 15สิว่า เลขไหนเรานับก่อนนะ เลขอะไรคะอ้าวใช่เราก็ใส่ช่องแรกคือใส่เลข 12 ต่อไปช่องที่ 2 เราเหลือ 14 กับ 13 เลขไหนมีค่าน้อยที่สุด 4 กับ 3ใช่ 13 นะ ต่อไปสุดท้ายเหลือเลขอะไร 14เอาเราก็นำมาใส่เลยเนาะก็คือเรียงจากน้อยไปหามากก็ได้ 12 13 แล้วก็ 14 ต่อไป ครูให้เลข 18 15 19 มา ดูซิว่าเลขไหนน้อย 8 5 และ 9 อันไหนมีค่าน้อยกว่าลูกใช่ 15 เราก็ใส่ช่องแรก 15 ต่อไปเหลือเลข 18 กับ 19 เลขไหนมีค่าน้อยที่สุด ใช่ 18 18 มีค่าน้อย สุดท้ายเหลือเลข 19 เราก็เอามาใส่เลยนะจากน้อยไปหามากคือ 15 18 แล้วก็ 19 อีกอันนึงนะครูให้ 18 19 20 มา จำนวนไหนมีค่าน้อย อันนี้ง่ายมากเลย ก็คือ 18 ถ้าสังเกตดีๆครูเรียงมาให้แล้วใช่ไหมลูก ใช่บางคนก็สังเกตได้อยู่ ต่อไป 19 20 ก็คือ 19 ต่อไปช่องนี้ก็คือ 20 อุ้ย 20 20 แป๊บหนึ่งนะลูกนี่คือ 20 เก่งมากจ้า ต่อไปอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งลูก ข้อนี้ครูเพิ่มจำนวนมามีทั้งหมด 4 จำนวน 4 จำนวนครูให้เลข 12 11 14 และก็ 13 เรียงลำดับจากน้อยไปหามากเช่นเดิม หนูดูซิว่าเลขไหนมีค่าน้อยที่สุดลูก 2 1 4 และ 3 เลขอะไรคะ เอาเลข 11 มีค่าน้อยที่สุดถูกต้องค่ะ ต่อไปเหลือ 12 14 แล้วก็ 13 สังเกตเลขหลักหน่วยนะคะลูก เนี่ยเลข 2 เลข 4 เลข 3 เนี่ยเลขไหนมีค่าน้อย อ้าว 12 ถูกต้อง ต่อไปเหลือเลข 14 กับเลข 13 เลขไหนน้อยลูก อ่ะ ใช่ เลข 3 ก็ 13 น้อยก็คือว่าเลข 3 เนี่ยมันน้อยกว่า 14 ใช่ไหม เลข 3 น้อยกว่า 4 ใช่ไหมคะ ใช่ดังนั้นก็คือ 13 สุดท้ายเหลือ 14 เราก็นำมาใส่เลย การเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากคือ 11 12 13 แล้วก็ 14พอเข้าใจไหมลูก เข้าใจนะคะ อ่ะ ต่อไปเป็นการเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยนะ จากมากไปหาน้อยก็คือเราจะต้องนับลดลงทีละหนึ่งนะ ไม่ใช่เพิ่มนะคะ ลดลงทีละหนึ่ง เราจะต้องเริ่มจากเลขตัวมากก่อน แล้วก็ไปหาเลขที่น้อยนะ อ่ะครูให้ 14 12 18 มา หนูดูซิ เลข 4 เลข 2 แล้วก็เลข 8 เลขไหนมีค่ามากกว่ากัน อ่ะ เลข 8 ดังนั้นเราก็ใส่ 18 มาก่อน ต่อไป 14 กับ 12 เลข 4 กับเลข 2 ไหนมีค่ามากกว่ากันลูก อ่ะ ใช่ 14 ดังนั้นเอาจำนวน 14 มาเขียน ช่องสุดท้ายเหลือ 12 เราก็เอามาเขียนเลยนะ ก็คือ 18 14 แล้วก็ 12 เรียงจากมากไปหาน้อย ต่อไป ครูให้ 18 15 แล้วก็ 19 อ้าว จำนวนไหนมีค่ามากที่สุด 19 ใช่ ต่อไป 18 กับ 15 จำนวนไหนมีค่ามากที่สุดคะ อ่ะ ใช่ 18 อ่ะ สุดท้ายก็คือ 15 นั่นเอง 19 18 แล้วก็ 15 ต่อไป ครูให้ 12 11 แล้วก็ 14 อ้าว จำนวนไหนมีค่ามากที่สุดคะ 2 1 กับ 4 ใช่ 14 มีค่ามากที่สุด ต่อไปเหลือ 12 กับ 11 จำนวนไหนมีค่ามากที่สุด อ่ะ 12 ใช่ สุดท้ายก็คือ 11 นะ 14 12 11 อ่ะ ต่อไปอีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งนะอย่าเพิ่งเบื่อนะลูกช่วยคุณครูกุ้งทำก่อนนะคะ อีกแบบหนึ่งการเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยนะ ครูจะให้จำนวน13 17 15แล้วก็19หนูสังเกตหลักหน่วยลูกสังเกตเลข3เลข7เลข5เลข9จำนวนไหนมีค่ามากกว่ากันคะ อ่ะ จำนวนเลขอะไรลูกเลข9ใช่ไหมดังนั้นจากมากเราจะเริ่มด้วยที่19ต่อไปเราเหลือ13 17 15เลขไหนมีค่าน้อยเลขไหนมีค่ามากกว่ากันคะอ่ะ17นะก็คือ17นั่นเองอ่ะต่อไปเราเหลือ13กับ15เลขไหนมีค่ามากกว่ากันคะ อ่ะ15แล้วเราก็ใส่15สุดท้ายเหลือเลขอะไรเลข13เราก็นำมาเขียนเลยก็คือ13จากมากไปหาน้อย19 17 15แล้วก็13อ่ะข้อ2ครูให้จำนวน16 14 11แล้วก็18อ่ะสังเกตหลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยก็จะมีเลข6เลข4เลข1แล้วก็เลข8เลขไหนมีค่า มากกว่ากันลูก อ่ะใช่เลข8ดังนั้นเราก็เขียนจำนวน18เอา18มาใส่ อ่ะต่อไปเหลือ16 14แล้วก็11จำนวนไหนมีค่ามากกว่ากัน6 4กับ1อ่ะ16ใช่16อ่ะต่อไปเหลือเลขอะไรคะอ่ะเหลือเลข14กับ11อ่ะจำนวนไหนมีค่ามากกว่ากันลูก อ่ะใช่14สุดท้ายที่เหลือก็คือเลข11เก่งมากเก่งมากจ้าเด็กๆตอบครูได้เนาะบางคนก็ตอบถูกไม่เป็นไรนะคะบางคนก็ ตอบ บางครั้งก็ตอบผิดก็ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนะค่อยๆเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะจ๊ะอ่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่านะ ให้เด็กๆเนี่ยทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เปิดไปที่หน้า67เอ้ยไม่ใช่ขอโทษทีหน้า69ข้อ1ถึงข้อ4ข้อ1ถึงข้อ4มันจะมีทั้งหมด4ข้อใหญ่นะข้อแรกเนี่ยให้เขียนตัวเลขแสดงจำนวนใน อะไรนะ ในรูปแมวมั้งเนอะน่าจะเป็นรูปแมวนะลูกเพื่อให้การเรียงลำดับที่ถูกต้องเขาให้ตัวเลขมาและหนูก็หาตัวเลขที่มันหายไปนะโดยการเรียงลำดับนะข้อที่1เนี่ยเราจะต้องเรียงลำดับจากน้อยไปหามากข้อที่2เรียงจากมากไปหาน้อยข้อที่3เรียงจาก น้อยไปหามากนะหนูสังเกตตัวเลขเขาให้มาด้วยนะคะ ต่อไปข้อ 2 อ่านบัตรตัวเลข 11ถึง20 และตอบคำถามเขาจะให้ตัวบัตรตัวเลขมาในกรอบนี้ หนูเอาบัตรเหล่านี้มาเติมในข้อ อะไรลูก ข้อเนี่ยเติมข้างล่างเนี่ยเขาบอกว่าบัตรตัวเลขใดที่หายไป อันนี้คือการเรียงลำดับนะ ไม่ได้แบบจากมากไปหาน้อยแล้วก็ไม่ใช่น้อยไปหามากลูก เป็นการเรียงลำดับนะ ดูซิสังเกตซิว่าเลขอะไรหายไปหนูก็นำมาเขียน นะคะ ต่อไปข้อ3เนี่ยเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากเขาให้เลข 17 14 13 แล้วก็ 15 มา หนูก็นำมาใส่ในช่องในบรรทัดที่เขาให้มานะลูก ต่อไปข้อ 4 เรียงลำดับจำนวนจากมาก ไปหาน้อยให้เลข 16 20 12 19 มาหนูก็นำมาเขียนตรงเส้นบรรทัด ครูบอกแล้วว่าเวลาทำให้หนูสังเกตหลักหน่วยนะ เอาแค่หลักหน่วยพอแล้วเพราะหลักสิบเนี่ยตัวเลขเหมือนกันคือเลข1เราสังเกตแค่หลักหน่วยพอนะหลักหน่วยเลขไหนมีค่ามาก หนูก็เอามาใส่เลขไหนมีค่าน้อยกว่ากันหนูก็เอามาใส่นะและหนูค่อยๆทำทีละจำนวนนะดูทีละจำนวนอย่างที่ครูสอนไปเมื่อกี้นี้เข้าใจไหมคะอ่ะถ้าเข้าใจแล้วหนูก็ลงมือทำเสร็จเมื่อไหร่หนูส่งเมื่อนั้นก็ได้นะแต่ห้ามเกินวันอังคารห้ามเกินวันอาทิตย์นะคะอ่ะ บ๊ายบายค่ะพรุ่งนี้เจอกันจ้า